อำนวยการชื่อว่านายสุเคียร ถิ่นทอง รองผู้อำนวยการชื่อว่าราสตุวุฒิจำจัดชัย คุณครูประจำชั้นชื่อว่าคุณครูจันยาวรวงศ์วัฒนะ พี่พี่เลี้ยงชื่อว่าพี่ปูค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องลูกแพะ แม่แพะกับลูกแพะเจ็ดตัว ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ตบมือให้หนูหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ในป่าแห่งหนึ่งแม่แพะอาศัยอยู่กับลูกๆเจ็ดตัวอย่างมีความสุข มากมากวันหนึ่งแม่แพะจะออกไปธุระก่อนจะออกไปนางสั่งลูกๆว่าอยู่บ้านกันดีๆนะแล้วก็มีหมาป่าตัวหนึ่งอยู่แถวๆนี้ลูกๆต้องระวังตัวด้วยเราจะระวังตัวอย่างไรแล้วกันเนี่ยลูกแพะตัวหนึ่งถาม ลูกแพะตัวหนึ่งถามถ้าใครมาเคาะประตูก็ถามเสียก่อนแม่แพะบอกอย่าเปิดประตูให้ใครเข้ามาในบ้านเป็นอันขาดถ้าไม่ใช่แม่แม่แพะออกไปได้ไม่นาน
ไปเข้มจัง
หมาป่าก็มาเคาะประตูเปิดประตูเปิดประตูให้แม่ทีสินี่แม่เองจ้ะ แม่กลับมาแล้วนะจ๊ะ ลูก นี่ไม่ใช่แม่ของเราหรอกแม่ของเราเสียงหวานกว่านี้ทั้งเยอะ หมาป่าได้ยินดังนั้นมันจึงรีบวิ่งมาที่ร้านขนม ปะ หวานมันกินขนมหวานเสร็จแล้วแล้วรีบวิ่งกลับมาที่บ้านของแพะอีกครั้งหนึ่งเปิดประตูให้แม่ทีสินี่แม่เองจ้ะแม่กลับมาแล้วนะจ๊ะ นี่ไม่ใช่แม่ของเราหรอกแม่ของเรามือนุ่มและขาวไม่ใช่สกปรกรุงรังแบบนี้หมาป่าได้ยินดังนั้นมันจึงรีบวิ่งมาที่ร้านขนมปังมันเอามือคลุกกับแป้งขนมปังจนทั่วแล้วรีบวิ่งกลับมาที่บ้านของแพะอีกครั้งหนึ่ง ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูให้แม่ทีสินี่แม่เองจ้ะแม่กลับมาแล้วนะจ๊ะ คราวนี้ลูกแพะเชื่อสนิทเลยจึงเปิดประตูหมาป่าถลากเข้าไปจับลูกแพะกลืนกินทั้งหกตัว เหลือลูกแพะนางเล็กที่สุดวิ่งเข้าไปหลบในตู้ได้ทัน แม่แพะกลับมาถึงบ้านนางตกใจที่ไม่เห็นลูกๆเลยตายแล้วลูกๆฉันหายไปไหนหมดกันเนี่ยลูกแพะตัวสุดท้อง ได้ยินรีบเดินเข้ามาหาแม่แม่จ๋าแม่จ๋าหมาป่ากินพี่ๆไปหมดเลย
มัวจะไปดูครูเหรอ
เออ
นั่นเลย
มองหาตัวช่วย
นั่น
ลูกแพะเล่า ไม่เป็นไรเราไปตามหา